นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับแต่ก็ยังมีการแข่งขันอยู่นะครับนอกรายการนะครับฝั่งหันหลังมานะครับเป็นจ่าแฮกนะครับ จับคู่กับอาจารย์ต้นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพี่ตัวเล็กราชวิถีนะครับจับคู่กับเจ้าน้ำโม ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ อาจารย์ต้นเสิร์ฟไปโมเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นมาเอามงยอดโอ้โหไม่ข้าม เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เตะได้เตะไปนะครับแอดมินไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับจากทายคุณนายน้อยนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาน้ำโมว่าไงปักเข้าให้เอาจารย์ต้นเปิดจ่าแหกยกขึ้นมาอาจารย์ต้นมงไปโอ้โหบ่งออกเข้าป่าเข้าดงแล้วครับโอ้ ยังไม่นอนนะครับแต่ก็ยังเตะอยู่นะครับเตะได้เตะไปนะครับแอดมินไลฟ์สดนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาตีสามยี่สิบสามนาทีนะครับประมาณตีห้านะครับแอดมินถึงจะกลับบ้าน เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอาจารย์ต้นมงไปโอ้โหเรียบร้อย ใครที่ยังไม่หลับไม่นอนนะครับใครที่เข้าเวรนะครับ ก็เข้ามาดูไลฟ์สดในเพจแล้วก็ไฮไลท์มันๆได้นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอาจารย์นโมมงมาเรียบร้อย
เอาเอาเอาช่วยเอา
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับอาภิตัวเล็กเสิร์ฟมาอาจารย์ต้นเปิดหนึ่งเอาจ่าแหกยกขึ้นไปอาจารย์ต้นโมงไปโอ้โหโมงออกนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาหล่นไป ขอบคุณนะครับคุณนายน้อยนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาพี่ตัวเล็กเปิดเอายก เอามงมาเอาเอายังอยู่เอาแปรไปเปิดหนึ่งยกสอง ปักเข้าให้เอาจาน เอาแล้วครับอยู่จานต้นเอามงเอา ฝั่งนู้นนะครับใส่เสื้อสีฟ้าเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับจานต้นเปิดจ่าแหกยกเข้าไปจานต้นมงเข้าไปเอาตีนโดนหัว เอาซื้อไปเอาเปิดโอ้โห เอาครับแต้มเท่ากันที่สองต่อสองนะครับ สองต่อสองนะครับ เอาเปิดเอา เปิดแตกนะครับ สามต่อสองนะครับ เอาเปิดหลังเท้าอ่ะพี่ตัวเล็กยกเข้ามาเอาเจ้าน้ำโมโมงมาโอ้โหโมงดีนะครับ เอาเปิดหนึ่งโอ้ยเปิดแตกนะครับ เอาละครับแต้มเท่ากันที่สามต่อสามนะครับ สี่ต่อสามนะครับ เอาเปิดหัวเอาจ่าแหกยกเข้าไปจานต้นมงเข้าไปเรียบร้อย เอาโมงมาเอาแง่งโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง โยกสองเอาโมงไปเรียบร้อย
บอย บอย คุณคุณน้ำสามตัวสี่สี่อยู่ไหนวะ
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา เอาอย่างเกี่ยวได้นะครับอยู่ที่อาจารย์ต้นเอาโมงไปเอาโดนหัว ห้าต่อสี่นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจ้านโมมงเข้ามา สี่ต่อห้านะครับเอาเปิด เอาโยก เอามงเรียบร้อย
เข้าไปเร็วไอ้เหี้ยลงหัวเนี้ยเฉยเลย แล้ว
เอามงมาเรียบร้อยดี ของเชียร์บนให้อาจารย์ต้นนะครับแต่ก็ยกหนึ่งหนึ่งสวยๆนะครับมงออก สี่ต่อหกนะครับ เอามงยอดเอายังได้อยู่เอายกเข้ามาเจ้านโมมงสับเรียบร้อย เอามวงไปเอาพี่ตัวเล็ก หกต่อห้านะครับเอาเปิดหัว เอายกเข้ามา เอามวงมาเรียบร้อย ห้าต่อหกนะครับ เก้าต่อหกนะครับ หกต่อเก้านะครับ เก้าต่อหกนะครับ เอามงมาเรียบร้อย สิบต่อหกครับเปิดหัว เอายก เอามงไปเรียบร้อยดี หกต่อสิบนะครับ
พี่ชนะไปสี่ร้อยเลย เอาไปแบ่งกันเลยคนละสองร้อยชนะ
เอาแล้วครับไล่มาเป็นแปดต่อสิบแล้วครับ แปดต่อสิบนะครับ เอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นมาเอาโยกหล่นเสียหายไม่เสียหาย เอามงมาเรียบร้อย สิบต่อเก้านะครับ
ชนะไปสี่ร้อย ทองคำสองบาทอีซูสี่ประตูกี่คัน เฮ้ยโอ้อาชีพเป็นหกร้อยแล้วอาชีพเป็นหกร้อยแล้ว
เก้าต่อสิบนะครับ เอาละครับแต้มไล่มาเป็นสิบ ต่อสิบแล้วนะครับ
ขอแต้มนี้นะขอแต้มเดียว ขอแต้มเดียว เออขอแต้มนี้ละขอแต้มนี้ละ
เอาแล้วครับเอายกเข้าไปอาจารย์ต้นแปรไปก่อนเอาเจ้านโมเปิดหัวตัวเล็กยกเข้ามาเจ้านโมมวงมาเอายังได้อยู่ที่อาจารย์ต้นปักเขาให้ โอ้โห มีเสียงนะครับฟัง
ต้น เสือกไปจะทำถึงบ่ เจ้าเต้ก็ไผ่ไปสองร้อยเลยคนเลยสี่ร้อยคนสองร้อยคนนี้สองร้อยหกร้อย อัดฉีดอ่ะ เจ้าที่หาใครได้แต่พ่อ
เอาเลยครับเกมไม่เกมนะครับ
แก้เลยใครแพ้ก็แก้เลย มา ไอ้ต้นตั้งไอ้ต้นตั้ง
เกมไม่เกมนะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเกมสิบสองนะครับ
เออ
เอาละครับโมงมาโอ้ยยังไม่เกมนะครับ
ได้สองลองสองลอง
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
หยุด ยกยก
เอายังได้อยู่ เอาหมวงไปโอ้เรียบร้อย
โอ้ยเขาเกี่ยวอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยดีดี เขาอีกแล้วอีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว โทษนะดูเขาไม่เขาเกี่ยวได้ เออเขาเกี่ยว สองลง เกมไปแล้วลูกนี่ เกมไปแล้วแต่ก็ รออะไร
เอามงมาโอ้โหมงอ่อนครับจบเกม
เว้ย เอาไปพี่สี่ร้อยเอา
จบเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอ็มมินตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ